นั่นแหละครับ Re:Zero คาราฮาจิเมรุอิเซไคเซคัสึนะครับ ซึ่งก็อันนี้จะเป็นเกมที่เพิ่งเปิดตัวใหม่เลยนะครับ ต้อนรับกับการมาของภาค 2 มาในช่วงเวลาเร็วๆนี้เองนะครับ กับตัวของ Lost in Memory นะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นเข้าใจว่าเหมือนกับเป็นเหมือนเนื้อเรื่องในเกมเลยนะครับ แล้วก็แบบเป็นเนื้อเรื่องแบบเป็นภาคแยกของเกมเลยก็ว่ากันไปนะครับผมนะ วันนี้นะครับทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมจะได้พบเจอกับเกมตัวนี้นะครับจะเป็นแบบ genuine feeling แบบสดๆร้อนๆเลยนะครับเจอกันสดๆร้อนๆสัมผัสกันสดๆร้อนๆเดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าจะเป็นอย่างไรนะครับกับเกมตัวนี้นะครับ Re:Zero Lost in Memory ก็อาจจะพูดได้ว่าเป็นเกมที่อาจจะเหมาะสำหรับคนที่แบบว่าเป็นแฟนคลับกับตัวซีรีส์เองส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็ เป็นคนที่ติดตามตัวของ Re:Zero มาแต่ไหนแต่ไรแล้วนะครับผมคนที่ไม่ได้ติดตาม Re:Zero ถามว่าเล่นเกมตัวนี้ได้ไหมก็อาจจะเล่นได้แหละนะครับ มันมีเหมือนกับเป็นฟังก์ชัน Live 2D แบบเราได้ดูด้วยนะครับ เดี๋ยวขอดูฟังก์ชันแป๊บนึงนะครับ เป็นเกมของ Sega นะครับผมสำหรับเกมตัวนี้นะครับ ก็ถือว่าไม่ธรรมดาเลยนี่มีเหมือนกับเป็นแบบอีเวนต์นะครับที่เพิ่งมาใหม่เนาะ ตรงนี้แหละที่มันจะเป็นจุดโฟกัสของตัวของ Lost in Memory นะครับที่แบบว่ามันจะมีเนื้อเรื่องพิเศษ ซึ่งแบบว่าเราสามารถติดตามได้นะครับ และตัวของอาจารย์ทัปเปนากาสกิเนี่ยก็เหมือนกับมาดูแลเกมนี้ด้วยนะครับ ฉะนั้นก็มีเนื้อเรื่องพิเศษ ซึ่งเดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับTerms of Service คุณยอมรับที่จะแบบเกลือในเกมนี้ไหม ยอมรับครับผมไปเลยมา ถ้าได้มีเดียเราจะย่อยนะครับผมเอาชื่อก่อนแล้วกันนะครับผมนะอันนี้เขาจะตั้งชื่อเหมือนกับเป็นชื่อตัวละครหลักเลยนะครับก็คือนัสกิซูบารุนะครับผมนี่ไงนัสกิซูบารุ เอาชื่ออะไรดีครับผมที่แบบเป็นชื่อที่เหมาะกับตัวของแบบตัวละครซูบารุอย่างเราซูบารุเปลี่ยนชื่อแล้วนะครับนี่ไม่ใช่ชื่อว่าซูบารุนะครับนี่ชื่อว่า <laughs> จัดไปครับผมมาเราจะไม่ยอมรับบทบาทด้วยตัวเองครับเราจะให้คนอื่นเขารับบทบาทแทนให้นะครับในวันนี้นะครับจัดไปครับมา เอาได้ด้วย <laughs> ไม่ซ้ำนะไม่ซ้ำพอดีน้องมันน่าจะยังไม่ได้เล่นมั้งอันนี้จะเป็นปัญหาหนึ่งนะครับที่แบบว่าเนื่องจากว่าเกมนี้มันเป็นเกมเนื้อเรื่องนะครับฉะนั้นเนี่ยก็ถ้าเกิดว่าใครอ่านเนื้อเรื่องไม่ออกก็จะซวยไปละกัน เฮ้ยแต่แบบแอนิเมชันถือว่าโอเคอยู่นะ ที่นี่มันที่ไหนกันเนอะ มี lag บ้างในบางช่วงนะครับเกมปรับได้แค่นี้จริงๆนะผมบอกไว้ก่อนนะครับผมมันเป็นเกมแนวตั้งที่แบบว่า มันเป็นแบบนี้เราเกมแนวตั้งนะมันก็จะดูแปลกๆหน่อยนะสำหรับหน้า interface ของเราในวันนี้นะครับผมนะก็เลยต้องเหมือนกับเอาภาพมาใส่นิดนึงนะครับโอ้โหปากกว้างเลยนะตัวของแม็กมาซะครับนะ คือเสือไม่ได้เป็น full voice นะฮะ นี่คือเรื่องนึงที่น่าเสียดายมากนะครับผม ถ้าเป็น full voice นี่อาจจะแบบเจ๋งกว่านี้นะแต่ว่านอกนั้นก็ไม่ได้มีอะไรเท่าไหร่ โซนิวานันดา อย่าบอกนะว่านั่นคือตัวของคนที่มาช่วยเราอ่ะแต่มันก็ชื่อซูบารุนี่ว่ะแป๊บนึงนะซูบารุก็ยังชื่อซูบารุนะครับแล้วแบบ ฮะ มี monster โผล่มาครับว้ายตายแล้ว monster น่ากลัวจังเลยค่ะใช่ตายแน่มึงตายแน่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 แป๊บนึงนะครับอันนี้คือเหมือนกับมันเป็นตัวเลือกเยสอันนี้ไม่เหมือนกับเป็นตัวเลือกนะครับสามารถแบบเนี่ยสามารถเหมือนกับแบบเลือกซ้ายหรือเลือกขวาได้ว่าเราจะเอาตัวเลือกไหนนะครับนะ swipe left swipe right ให้เราเลือกระหว่างว่าเราจะหนีหรือว่าเราจะเรียกขอความช่วยเหลือนะครับผมนะ เฮียมันก็ไม่ต่างว่าเลือกให้กูเลือกทำไมวะเนี่ยคือระหว่างว่าเราจะโดน monster ฆ่าตายนะตรงนี้ หรือว่าเราจะวิ่งไปก่อน ถ้าเป็นเราเราฉลาดเราก็คงวิ่งไปก่อนแล้วค่อยขอความช่วยเหลือปะไปเลยอนาคิน มึงจะหนีกูแล้ว ตายครับผมจบไปเฮีย bad end เวท bad รู้นะครับอะไร bad end ก็จบเราตายเลยครับผมทันทีอุ้ยเอาแล้วครับมาแล้วครับ อย่าบอกว่าแม็กมาจุติ What the fuck อ้าวสรุปคือไม่ได้หนีใช่ปะสรุปคือไม่ว่าจะขอความช่วยเหลือหรือว่าหนีเนี่ยก็เป็นตัวเลือกแบบเดียวกันอ๋อ เราจะเล่นเป็นน้องคนนี้เหรอใช่ปะวะ อันนี้คือเหมือนกับเป็นตัวละครใหม่ในตัวของเกมนะครับผมเป็นผู้หญิงปริศนานะครับ
やっちゃいましょう。
What the fuck ทำไมเสียงแหลมจังลูก เดี๋ยวนี้ก็ตายครับผมนะเป็นเรื่องปกติแล้วในตัว Re:Zero นะครับผมนะใครกันไม่รู้เหมือนกันนะเป็นตัวละครใหม่ในเกมนะครับบอกไว้ก่อน อันนี้น่าจะเป็นบทตอนที่ตัวซูบารุจีบน้องเขานะครับผมนะ แล้วมันมี2ตัวเลือกก็คือว่าโอเค เดี๋ยวช่วยเธอแน่นอนกับข้อที่2ก็คือไม่ช่วยนะครับผมนะสมมุติว่าต่อให้เราบอกว่าเราแบบเป็น simp เราแบบว่ากูโง่กูแบบไม่มีแรงยังไม่บรรลุอรหันต์นะครับเราก็จะเอายังไม่ช่วย แต่ว่าอ๋อเอาแป๊บนึงนะเดี๋ยวมันจะมีบทพูดแทรกด้วยนี่หว่าเสียสักครู่นึงนะขออ่านก่อนถ้าเราเลือกที่จะไม่ช่วยมันจะขึ้นสมมติมันจะขึ้นว่าอะไรครับผมไม่ไหวแน่นอนอ่ะฉันแบบไม่มีกำลังเพียงพอเราหนีกันเถอะนะครับผมนะหนีไม่ดีกว่าหรออันนี้นะครับผมไปครับหวังว่าวันนี้เราคงจะไม่ตายหรืออะไรยังไงแล้วกันนะครับผมนะมีไกด์ในแฟนดอมเหรอหรอ คือถ้าเกิดว่าเลือกต่างกันมันจะมีผลลัพธ์ที่แบบไอ้นี่อยู่ใช่ไหมครับผม เอาว่ากันไปนะฮะ What the fuck เอาจบแล้วเฮียเอาถุงพลาสติกฟาดแม่งเลยไอสัตว์ใช่ไหมฮะคือเป็นแนวแบบ turn-based หรอคล้ายๆกับตัวของแบบ Fate Go ไหมโอ้เย็ดลูกเป็นไงครับผม <laughs> นี่มันชายที่แข็งแกร่งที่สุดในปัตตภีครับผม อ๋อมีแพ้สายด้วยเดาว่างั้นนะครับผม แอนิเมชันก็แอบไม่ค่อยมีอะไรนะเอาเข้าจริงๆแล้วนะครับผมนะ เดี๋ยวขอดูแอนิเมชันหน่อยนะครับเย้ช้ามาคือ วันพาน โอเค ก็ได้อยู่มั้ง แล้วมึงจะอีน้องนั้นมาช่วยทำไมในเมื่อมึงก็ต่อยเองได้อีดอก victory เอมิเดตัน victory คำพูดน่ารำคาญของซูบารุนะครับผมนะไอ้เหี้ยมึงใช้น้องเขามาช่วยทำไมในเมื่อมึงต่อยมันเองก็ได้ ว้าวไม่อยากจะเชื่อเลยว่าฉันต่อยมันตายอ่ะ ทำได้แล้วใช่ไหมคะใหญ่วิวัฒน์นี่โอ้โหเสียงแบบอ่อยมากครับจริงๆมาเข้ามานี่เข้ามานี่ลืมเอมิเลียแล้วก็ลืมเลมซะฉันเป็นนางเอกคนใหม่นะครับว่ากันไป Wait what อะไรครับเนี่ย What the fuck นานี้ What เอาจบแล้วกูตายแน่นอนซูบารุเราตายแล้วครับ bye bye ทุกคน bye bye ซูบารุแล้วครับผม bye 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 ซูบารุ bye bye เธอเป็นใครเนี่ยสรุป แม่มดหรอหรือว่าอะไรหรือว่ายังไงครับผมมาทำไม ซูบารุคุงนายน่ะลืมฉันไปเถอะแล้วไปหาเอมิเลียกับตรงเลมซะ อย่ามาพูดแบบนี้นะฉันน่ะเป็นพระเอกต่างโลกฉันก็ถูกแบบฮาเร็มสิ <laughs> จบแบบฮาเลมหรือกูตบให้หรอกอีดอก ว่าแต่ว่าเธอน่ะสนใจอยากเป็นไอดอลไหมซูบารุ อะไรเนาะ สนใจอยากจะเป็นไอดอลงั้นเหรอ ฉันเป็นไม่ได้หรอกนะเพราะว่าหัวใจฉันมีแต่เอมิเลียคนเดียว เอมิเลียเอะก็พูดแต่เอมิเลีย ฉันน่ะจำได้ว่าอดีตอะเคยมีคนตายอะ เคยมีคนตายกันเหรอ คนที่ตายน่ะเขาชื่ออะไรกันน่ะ เขาชื่อว่าซูบารุไงล่ะ What ขนาดไม่รู้จักตันแต่ว่าคุยกันนานในขนาดนี้แสดงว่าต้องมี something special นะครับผมและ skip ไม่ได้ด้วยนะแสดงว่าเหมือนกับมันมีบทตัวเลือกใช่ไหมครับผม นี่ไง skip ไม่ได้ด้วยโหโว้ what the fuck are you talking about อ้าอะไรกันอ้า ตาย you dead <laughs> sorry โอ้นี่ไปเอามาจากอนิเมะแล้วมันก็ขึ้นด้วยนะว่ามันเอามาจากอนิเมะอ๋อจะบอกว่าซูบารุได้กลับบ้าน That night you go home จบแล้วซูบารุเรานี้สึกได้กลับบ้านนะครับผมไม่ต้องมาทำเรื่องส้นตีนอะไรไร้สาระแบบนี้อีกแล้วนะครับผม กลับไปหาพ่อแม่มึงซะซูบารุเป็นเด็กที่ดีแล้วเข้าไม่ต้องไปหาหรอกเมีย อ๋อ CGI ครับผมเย้ไวฟอกทำได้ดีมากเลย CG เต็มไปหมดเลยดู CG ครับ CG เดินหน้าทุกคนครับอ๋อมันเป็นโลกที่เต็มไปด้วยเวทมนต์แล้วก็เหมือนกับแบบการผจญภัยต่างๆนานามากมายนะครับคุณจะทำยังไงดีมีให้กลับบ้านไหมอาปากครับ เอดี เอสบาย เอสบายสบายสบายไอ อ้าวกลับมาซูบารุมึงทำหน้าที่ไม่ได้เรื่องกลับมา <laughs> มึงตาย <laughs> คือแบบอะไรว่า reset ใหม่แล้วแบบไอ้น้องคนนั้นมาพูดคุยซูบารุมึงตายแล้ว what ซูบารุถามว่ากูตายเพราะอะไรไอ้ลูกแอปเปิลมันแทงมึงอะมึงบอกว่ามึงจะไปซื้อแอปเปิลแต่ว่ามึงไม่มีเงินตายซะไอ้สัตว์แล้วซูบารุตายอ้าวกูตายแล้วเหรอ <laughs> อ๋อสอนเราเปิดกาชานะอุ้ยน้องนี่น่ารักว่ะ ไอ้เหี้ยน้องก็แต่งตัวเหมือนกับเป็นแนวแบบอะไรวะ เป็นแนวแบบนักเดินทางใช่ไหมครับกางเกงแบบอุ้ยน่ารักมากเลยอ่ะนี่ไปกันเถอะอ๋อเฮ้ยกูเริ่มซิมน้องคนนี้แล้วว่ะชื่ออะไรวะเนี่ยชิอองใช่ไหมครับผม ลองดูครับผมว่าซูบารุเราจะชีวิตเหี้ยทั้งในเกมหรือว่าในเนื้อเรื่องอนิเมะมานะเดี๋ยวเรามาลองดูนะครับผม เปิดไป อ๋อไม่ใช่เป็นห้องของอะไรวะเบตตี้ครับผมนะ เบตตี้เอาหนังสือดีๆกูมาครับผมโอ้เบตตี้ ว้าว what อันนี้คืออะไรครับเนี่ย ทำไมถ่ายหน้าตอนที่แบบซูบารุเหมือนกับมันตาแบบเขกันนะโอ้ได้ลุงนะครับวิวเฮมือนะครับผมโอเค โหไม่มีใครอวยเลยว่ะเฮียอยากได้ลอสวอลว่ะ เบตตี้ขอลอสวอลมาเอามา ครั้งแรกมันล็อกเหรออ๋อมันล็อกใช่ไหมครับโอ้โหอะไรวะเฮียโชคชะตากูต้องอยู่กับเอมิเลียเฮียโคตรอนาถแล้วว่ะจริงๆ
といきますよ。
โอ้ยตายแล้วไอ้กูอวยแล้วว่ะไอ้น้องชีอองว่ะไอ้เฮียจบแล้วว่ะ
サポートはお任せください。
ไอเรื่องของการ support ปล่อยเป็นหน้าที่ฉันเองนะ support แต่กูจะไซแล้วก็ได้ตัวของแบบ น้องเรมมานะครับผมเป็นของแจกฟรีนะครับผมนะเรมเป็นแค่ของแจก อีกคนไร้ค่าเนี่ยคุณ <laughs> สุดท้ายเธอก็ไม่ได้แค่ของแจกแล้วผมนะเธอไม่ใช่ตัวจริงครับผม แหมยิ้มนะครับยิ้มน่ารักเชียวเลย What the fuck? Oh, excuse me, Nani this? เอ๊ะ เสียงเอมิเลียเวลาแอปอัพเวลแบบ <laughs> เวลาเอมิเลียอัพเวลนะครับผมนะ โอเค that beautiful. Holy shit, what the hell? CE มีเอฟเฟกต์แยกนะครับแล้วแบบว่าอัพไปตามแต่ละเวลที่แบบเราปลดมาด้วยนะครับผม โอ้ตาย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 โอเคครับไว้ไม่น่าจะง่ายครับผมเกมนี้โอ้โหลุงยืนแบบเหมือนกับยืนแบบมันก็จะเป็นลมครับผมลุงเราอ๋อเนี่ยครับมีตั๋วการันตี1ใบนะครับผมตั๋วการันตีเราจะได้ใครบ้างเดี๋ยวเรามาลองอุ้ยได้ทุกคนเลยอุ้ยอยากได้น้องเนี่ยอยากได้มิเซล่าทุกคนอ่ะเดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าแบบตั๋ว4ดาวในวันนี้ที่เราจะลองตัว3ดาวนะเป็นตั๋วแบบ rarity สูงสุดเนี่ยเราจะสุ่มได้ใครกันนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะฮะ ใครอ่ะ อย่าเป็นผู้ชาย โอ้เฮียน่าจะเป็นน้องไอเนี่ยครับผมตัวละครประกอบอะนะครับผม อ๋อ this suck เอามาดึง rate อะผมเดาว่างั้นอะพูดตามตรงจากใจเลยผมรู้สึกว่ามันแอบน่าเกลียดนิดนึงเหมือนกันที่แบบว่าเอาตัวแบบนี้มาดึง rate นะครับผมแต่ว่าCE art มันก็เหมือนกับเป็น art ที่ cap มาจากในตัวอนิเมะเหรอ อ๋อ what a fucking weeb though อ๋อ คือเอาง่ายๆสั้นๆคือคอนเซปต์ของไอ้ Lost in Memory คือเหมือนกับประมาณว่า cap เอา moment สำคัญของแบบในซีรีส์มาทำเป็นในนี่เหรอมาทำเป็นเกมใช่ไหมอ๋อถ้าเกิดว่าเราเปิดได้ตัวลุงหรือเปล่าวะถ้าเป็นอย่างนี้เราได้ตัวนี้ไหม มีจังได้เจอแมวเมื่อกี้ อันนี้เรามีโอกาสเปิดได้ตัว4ดาวไหมถ้าเกิดว่าเป็นอนิเมะ <gasps> โอ้ Oh my god dude two in one dude ใครอะลามูโยเลมเหรออ๋อแรมน้องแรมนะแรม3ดาว2ตัวนะครับผม holy shit ได้น้องแรมมานะโอเคครับอ่ะน้องแรม ต้องร้องน้องเรมต้องมานะน้องแฝดเขาต้องมานะน้องเรมเรา โอ้แล้วเขาเปิดตัว4ดาวกันเลยนะนี่ใครครับผมวัตาชิโนะ
ただのエミリアよ。
2.5 Oh my god That fucking goddamn high though ถ้าเปิดแบบเหมือนกับ 10 ครั้ง 1 ครั้งนะครับ 2.5 เยอะมากนะครับผมวิ rate โหดจริงเกมโอ้โห rate ดีมากเลยอ่ะเฮ้ยใจดีจังเลย Re:Zero เออเกมมันก็ไม่ได้เหมือนกับเป็นแนวแบบดราม่าแบบเออปวดตับเหมือนกับไอ้นี่ใช่ไหมอนิเมะปวดตับแต่ว่ากาชานี่คือแบบใจดีจังเลยนะครับอ๋อมันก็เป็นการพักตับเนาะให้แบบเราได้มาวีฟกันนะครับโอเคอยู่นะมีจัง เออมีจังเนี่ยถ้าได้ตัวดีเบตตี้จะแบบเหมือนกับออกมาโมยมี่นะครับผมนะอ๋อใช่ครับถูกต้องเออยืนยันนะครับผม Oh my god another two again พิซิล่าอ๋อได้ตัวของแบบอะไรวะเนี่ยเลมฉันสัญญาว่าฉันจะอยู่กับเธอตลอดไปแม้ว่าเธอจะนอนเป็นผัก ในตอนภาคต่อไปสีดาวครับผมมาครับจะเป็น CE หรือไม่ ใครอ่ะคุณเอาดูบอยคุณ จบมากูตั้งครูเป็นตัวหลักเลยครับผม โว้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 ปากเหมือนกับขยับแล้วเหมือนกับบทพูดไม่ขยับตามนะครับเมื่อกี้นะฮะ <laughs> มาครับใบเดียวครับผม มีโอกาสออก 7.5 นะครับถ้าเกิดเปิดใบเดียวเมื่อกี้มันมีบอกอยู่นะครับอ๋อแต่ธรรมดาถ้าเป็นอย่างนี้ธรรมดาเนาะ เบตตี้ไม่อยู่นะครับเบตตี้แบบ <laughs> เบตตี้แบบหยิบหนังสือมา อ๋อ <laughs> เบตตี้บอกสนใจเอาภาพถ่ายฉันไปไหม master <laughs> สนใจซื้อมือคุงเอาไปเอาภาพกูไป อันนี้เหมือนกับเลือกตัวมาเออ เนี่ยใส่ CE ใช่ไหมครับผมนะบังคับนะครับอันนี้ มึงให้กูใส่มีเดียใช่ปะ fuck off เดี๋ยวมันจะมีนี่ใช่ไหมเดี๋ยวมันจะมีเหมือนกับเป็นโบนัสให้ใช่ปะถ้าเกิดว่าเราโอ้โห